สวัสดีค่ะ มาพบกับพอดแคสต์กับการรวมเคล็ดลับดีๆมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เคล็ดลับไม่ลับในวันนี้ที่เราจะเอามาให้ทุกคนได้ลองไปใช้กันดูคือ เคล็ดลับการนอนยังไงให้มีประสิทธิภาพ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าช่วงนี้หลายคนอาจจะนอนดึกกัน เราไปฟังกันดีกว่าค่ะว่าเราจะควรนอนยังไงให้มีประสิทธิภาพ
ค่ะ แล้วเราก็มีเคล็ดลับมาฝากเพื่อนๆนะคะ คือวิธีการนอนหลับอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ มนุษย์เราจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง แต่จะนอนหลับอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ เพื่อที่เช้าวันใหม่ในทุกๆวันจะได้มีกำลังกายและกำลังใจออกไปทำหน้าที่ของตนเองในแต่ละวันได้อย่างเต็มที่ ก็คือตื่นขึ้นมาแล้วจะรู้สึกสดชื่น ร่างกายผ่อนคลายสบายตัว ไม่ปวดเมื่อย ไม่รู้สึกเครียดกังวล หรือหงุดหงิดง่ายดายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆต่างๆ ไม่สะดุ้งตื่นขึ้นมาระหว่างคืน รู้สึกได้ว่าตนเองนอนหลับได้อย่างเต็มอิ่ม แล้วเราทำอย่างไรล่ะ ถึงจะนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็คือจัดเวลาสำหรับการนอน การนอนหลับเป็นสิ่งที่ควรทำให้เป็นระบบระเบียบ เพื่อให้สมองและร่างกายจดจำช่วงเวลาในการนอนหลับของเรา เพื่อที่จะทำงานและหยุดพักได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามไม่ควรฝืนตนเอง ถ้าหากนอนไม่หลับ เพราะจะส่งผลต่อสภาวะอารมณ์ ทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี ยิ่งตั้งใจนอนหลับมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งนอนหลับยากขึ้นมากเท่านั้น ปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง หากคุณรู้สึกว่าการนอนหลับเริ่มส่งผลต่อชีวิตและหน้าที่ในแต่ละวันที่คุณต้องทำ อย่าละเลยหรือปล่อยปัญหานี้ไว้ ด้วยคิดว่าสามารถนอนชดเชยได้ เพราะนั่นเป็นความเชื่อที่ผิด
ค่ะ แล้วเราก็มีทริคอีกทริคหนึ่งนะคะ มาบอกกันค่ะ ก็คือ นอนยังไงให้สวยนะคะ ห้า เคล็ดลับชวนนอนอย่างถูกวิธี สุขภาพดีแถมหน้ายังสวยเด้งอีกด้วยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เลือกเวลานอนที่ดี ใช่แล้วค่ะ โดยปกติคนเราควรนอนหลับพักผ่อนอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงเลย แต่ไม่ใช่ว่าจะนอนตอนไหนก็ได้นะ เพราะร่างกายมีการผลิตฮอร์โมนต่างๆ ขณะที่เรากำลังนอนหลับ ดังนั้นการนอนหลับในช่วงเวลาก่อนสี่ทุ่ม คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด เพราะนอกจากจะนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเต็มอิ่ม และสดชื่นยามตื่นแล้วนั้น การนอนในเวลาดังกล่าวยังมีส่วนช่วยชะลอความชราให้ผิวหน้าดูอ่อนเยาว์อย่างที่ใครต้องการนั่นเอง ข้อที่สอง จัดท่านอนให้ถูกต้อง เวลาที่เรานอนหลับสนิท เราอาจไม่เคยสังเกตตัวเองเลยก็ได้ว่าเรานอนในท่าไหน ซึ่งท่านอนมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง เพราะหากนอนตะแคงซ้ายหรือขวาตลอดคืน ก็ส่งผลให้ใบหน้าเกิดริ้วรอยยับย่นได้ได้ง่ายมากๆ เพราะการนอนทับใบหน้าเสียดสีกับหมอนตลอดคืน ทำให้เกิดริ้วรอย แต่หากจำเป็นที่จะต้องนอนตะแคง การตะแคงด้านขวาย่อมดีกว่า เพราะน้ำหนักตัวจะไม่กดทับบริเวณ หัวใจ ทำให้ระบบการไหลเวียนเลือดยังสามารถทำงานได้อยู่ ส่วนท่านอนที่อันตรายที่สุดก็คือการนอนคว่ำค่ะ เพราะการนอนคว่ำหน้านั้นจะทำให้หายใจไม่สะดวก ระบบไหลเวียนเลือดขัดข้อง ถือว่าเป็นท่านอนที่ต้องหลีกเลี่ยงอย่างมากเลยจริงๆ และสุดท้ายการนอนหงาย เรียกว่าเป็นท่านอนที่ดีที่สุดเลย เพราะใบหน้าไม่เสียดสีกับหมอน ทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยไม่เกิดริ้วรอยค่ะ และหน้าดูอ่อนเยาว์ แต่แต่แต่ท่านอนหงายก็ไม่เหมาะสมกับคนที่มีโรคประจำตัวบางโรคนะคะ เช่น โรคหัวใจ โรคปอดนั่นเอง เพราะกล้ามเนื้อกระบังลมจะกดทับปอดทำให้หายใจไม่สะดวก อาจทำให้มีอาการกำเริบได้นะคะ ข้อที่สามค่ะ เตรียมตัวก่อนนอนให้พร้อมสำหรับการพักผ่อนผิวและจิตใจนะคะ การอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดก่อนนอน เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะการอาบน้ำอุ่นจะช่วยให้ร่างกายและกล้ามเนื้อผ่อนคลายจากความเครียดสะสมที่มีมาตลอดทั้งวันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ สำหรับหนุ่มสาวที่แต่งหน้าระหว่างวัน เราต้องมั่นใจว่าเราได้ทำการล้างเครื่องสำอางเหล่านั้นออกจนหมดจดแล้วนะคะ โดยการล้างหน้าสองรอบด้วยกันคือล้างด้วย Makeup Remover และการล้างด้วย Cleansing Foam ค่ะ เพราะการล้างหน้าไม่สะอาดจะทำให้เกิดสิวจากสิ่งสกปรกตกค้างค่ะ รวมไปถึงเมื่อหน้าเราสัมผัสกับหมอนก็จะฝังคราบสกปรกลงไปบนหมอนของเราอีกด้วยนะคะ ข้อที่สี่ อุ่นท้องยามหลับกระตุ้นลำไส้ยามตื่นค่ะ การดื่มเครื่องดื่มเบาๆจะเป็นน้ำสะอาดอุ่นๆหรือนมอุ่นๆสักแก้วก่อนนอน ก็เป็นสิ่งที่ควรทำเช่นกัน ไม่ใช่ว่าดีแค่ในละครนะคะทุกคน แต่การดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆก่อนนอนก็เพื่อช่วยให้น้ำไหลเวียนชะล้างสิ่งที่ตกค้างในลำไส้และกระเพาะอาหารค่ะ ช่วยให้หลับสบายมากยิ่งขึ้น ตื่นเช้ามาระบบในร่างกายก็จะทำงาน สั่งการไปหาน้องลำไส้ ให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยเดินตามนาฬิกาชีวิตนั่นเองค่ะ แต่บางคนใช้ชีวิตสวดมนต์ ทำจิตใจให้มีสมาธิหรืออาจจะอ่านหนังสือเบาๆจิตผ่อนคลาย นอนก็ง่ายขึ้นแล้วแต่วิธีที่สะดวกเลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ จัดมาแบบเน้นๆสารพัดครีมบำรุงก่อนนอนค่ะ เชื่อเลยค่ะว่าสาวๆที่รักสวยรักงามเนี่ยจะต้องมีสารพัดครีมบำรุง แต่สาวๆรู้ไหมคะว่าช่วงเวลากลางคืน กลางคืนนะคะ คือกว่าเวลาที่ คือเวลาที่ผิวของเราเนี่ยมีอุณหภูมิสูงขึ้น สูงในระดับที่ต้องบอกว่ามีการวิจัยมาแล้วค่ะ ว่าเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการดูดซับครีมบำรุงต่างๆ เพื่อให้เจ้าครีมเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปบำรุงและปรนเปรอผิวของเราค่ะ ดังนั้นนะคะ จัดมาหนักๆเลยค่ะ ว่าช่วงเวลาแห่งการรีบูตผิวคือตอนนอนหลับเท่านั้นค่ะ
นี้นะคะจะพูดถึงโรคนอนไม่หลับนะคะ การนอนหลับนะคะเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงวัยชราเลยนะคะ ทุกคนนะคะต้องนอนหลับให้เพียงพอนะคะ ในคนปกติมีการเปลี่ยนแปลงของระบบต่างๆร่างกายมีลักษณะเฉพาะ มีการปรับตัวให้เข้ากับกลางวันและกลางคืน โดยใช้วงจรหลับตื่นเป็นตัวกำหนดเพื่อความอยู่รอดนะคะ ค่ะ ความผิดปกติที่มาพร้อมกับอาการนอนไม่พอนะคะ ก็จะมีระบบย่อยอาหารผิดปกติ โรคเบาหวาน ผิวหนังมีปัญหา ความดันโลหิตสูง ความทรงจำและประสาทมีประสิทธิภาพลดลงนะคะ แล้วก็เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ระบบภูมิคุ้มกันต่ำลง ภาวะน้ำหนักเกิน และโรคอ้วนนะคะ การขาดการนอนหลับนะคะ ในคนปกติสามารถทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของผู้นั้นได้นะคะ เช่นมีการ มึนงงนะคะ เวียนศีรษะ ปวดหัว หงุดหงิด สมาธิไม่ดี และตัดสินใจใน ทางที่แย่ลงนะคะ โรคนอนไม่หลับนะคะ มีอาการสำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ นอนไม่หลับกระสับกระส่าย ใช้เวลานานกว่าจะนอนได้นะคะ สอง หลับยาก นอนดึกตื่นสาย สาม หลับหลับตื่นตื่น รู้สึกตัว ตื่นขึ้นกลางดึก ตื่นแล้วไม่สามารถนอนหลับต่ออีก สี่ อ่อนล้าหมดแรงไม่สดชื่นกระปรี้กระเปร่า ปัจจัยที่ทำให้มีอาการนอนไม่หลับอาจจะเกิดขึ้นจากการดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง เช่นกาแฟ การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จะทำให้ร่างกายหลับไม่ปกติ เช่น ทำให้ตื่นบ่อย หลับไม่สนิท หลับหลับตื่นตื่น แล้วก็จะมีแสงหรือเสียงที่รบกวนอาการนอนหลับไม่สนิทนะคะ ทำให้หลับหลับตื่นตื่น หรือมีความคิดวิตกกังวลว่าตัวเองจะนอนไม่หลับ การรับประทานยาชนิด เช่น ยาโรคหัวใจ ยาลดความดัน ยาแก้แพ้ เป็นต้น อพออายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะส่งผล ให้อาการนอนไม่หลับได้มากขึ้นนะคะ วิธีแก้นะคะ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนค่ะ หลังช่วงบ่ายจนถึงก่อนนอน แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากการออกกำลังกาย จะทำให้ร่างกายเราหลั่งสารเคมีที่ช่วยลดความตึงเครียดของร่างกายนะคะ แล้วก็พยายามไม่งีบหลับในช่วงเวลากลางวันมากเกินไป จะทำให้ไม่ง่วงและคุณภาพการนอนไม่ดีในตอนกลางคืนนะคะ
เรามาดูเจ็ดท่านอนที่จะทำให้การนอนเป็นการผ่อนคลายได้ดีกว่านะคะ ท่าที่หนึ่งนอนหงาย เป็นท่าที่คลาสสิกที่สุดในการนอน นอน ท่าที่สอง นอนหงายมีหมอนเล็กรองคอแก้ปวดหัว ท่าที่สาม นอนหงายโดยมีหมอนรองใต้เข่าจะช่วยให้แนวกระดูกสันหลังตรงขึ้น ท่าที่สี่ นอนตะแคงขวาช่วยเรื่องการย่อยอาหาร ท่าที่ห้า นอนตะแคงซ้ายแก้ปวดหลัง ท่าที่หก นอนตะแคงขวาและงอเข่า แก้ปวดไหล่ ท่าที่เจ็ด นอนขดตัว แก้นอนกรน
สิบ ข้อที่ควรทำหลังตื่นนอนเพื่อสุขภาพที่ดี หนึ่ง อย่ากดเลื่อนนาฬิกาปลุก การเลื่อนนาฬิกาปลุกออกไป แม้จะเป็นเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีนั้นทำให้สมองสับสน เนื่องจากร่างกายและสมองของเราไม่สามารถปรับโหมดเปิดหรือปิดในการนอนหลับได้โดยทันที ข้อสอง ดื่มน้ำเปล่าหลังตื่นนอน ข้อสาม ออกกำลังกายเบาๆ ข้อสี่ อย่าลืมขับถ่าย ข้อห้า กินอาหารเช้า ทุกคนรู้ว่าอาหารเช้าสำคัญและมีประโยชน์ เพราะเป็นมื้อแรกของวัน หก รับแสงแดดบ้าง ร่างกายคนเราจำเป็นต้องรับวิตามินดีเพื่อมาช่วยในการเสริมสร้างการทำงานของกระดูกและฟัน เจ็ด อาบน้ำ ข้อแปด เปิดเพลงที่ชอบฟัง เนื่องมาจากการฟังเพลงช่วยลดความเครียดได้ นี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกฟังเพลงฟังดนตรีประเภทไหน เพื่อให้ตอบสนองกับความรู้สึกของเรา ข้อเก้า เช็คข่าวสาร ข้อสิบ ทบทวนตารางงานที่ต้องทำในรอบวัน ช่วยให้เราได้เรียบเรียงความสำคัญในการทำงานและกิจกรรมต่างๆ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นทริคการนอนที่พวกเรารวบรวมมาให้แล้วนะคะ สำหรับใครที่มองว่ามันยังไม่ตรงกับความต้องการของตนเอง ก็สามารถหาวิธีการนอนที่ตรงกับความต้องการของตนเองได้ที่ Google ค่ะ เพราะการนอนคือสิ่งสำคัญอย่าปล่อยผ่านนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ